โบ๊ะ ขึ้นไป มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นวะทำไมมันมาเยอะขนาดนั้นวะนะ
นั่นแหละดิมันไม่มาทั้งทีมเลย วอสคิว
อุ้ย อุ้ย
นะเว้ย
อุ้ย
แก้หน่อยแก้หน่อย
อุ้ยอุ้ย
แก้ตามไหวเออ
อุ้ยไม่ตึงไม่ตึงบอกไม่ตึง ขอโทษครับ ขอโทษครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้ตึงๆครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวจัดให้ตึงๆครับขอโทษครับเอาใหม่นะครับ <laughs> เดี๋ยวจัดให้ตึงๆเองครับนอนๆ คนดูครับเดี๋ยวผมจะแบบว่า ไล่คาถานะครับให้หมูพีมาสิงร่างก่อนนะครับตอนนี้นะ พอดีมีเรื่องครับผม ฝั่งตรงข้ามน่าจะเป็นวัยรุ่นวัดน้ำเงินนะครับวัดน้ำเงิน
ไม่มีร้านนะระวังโดน
เอาเอาเจ็บให้มันแบบฟาร์มต่อไม่ได้พอละ คิกซี่จะโดนดึงนะช็อตเนี้ย ไม่เล่นลึกนะเพราะใกล้ป้อมเขาอะ
มัน โอเมนไม่อยู่ พอ แค่นี้พอมาแค่นี้
เอ้ยไอเชียโดน execute หนีไปเพื่อนโอเมน สวย
มันแตกแรงล่างได้ปะ
ได้อยู่ นิกมึงควรไปกลางว่ะช็อตเนี้ย
ไม่ทันเว้ยตอนแรกกูลงกูเดินลงมาเติมล่าง
กลัวกลัวกลางแตกไม่ใช่อะไร
อืม ตอนแรกกูเดินลงมาเติมล่างนะเห็นบน
สกัดตาย น่าเข้าป่าแต่หยิบไอ้นี่ก่อนมังกรเล็กก่อน ยี่สิบบาทครับยี่สิบบาท โหน่าจะอีกนานเลยก็เพื่อเราจะได้นี่ ตอนนี้ต้องออกตัดเลือดเองว่ะ บนโดนอาจจะต้องเทรดป้อมกลางคืน ยึดซ้ายไว้ยึด L ซ้ายไว้ดึงมาดึงมาเอ้ยถ้ามันถ้ามันจะหืม
ไปเลย เก็บอยู่
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
ป้อมปิดป้อมปิดป้อมคอคอคอ
สกัดอะ สกัดแตกสกัดแตกกูรับมึงอยู่กูรับมึงอยู่ไปไปไปวิ่งไป <coughs> ยึดบับบูแล้วก็ป้อมขวา นิกไม่ต้องกลับตอนนี้มันตายเยอะไม่ต้องกลับไม่ต้อง
ปั้นหน่อยปั้นหน่อยปั้นจะปั่นจะปั่น แก๊กมา
แก๊กมาว่ะ
มาสามมาสาม
งั้นไม่เล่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 น
แค่กลางนะโซนไว้หน่อยโหไม่ได้ละซาต้ามากัน เอซาต้านะ
โบ๊ะ
เติมขวากำลังเติมขวา ล้าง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 ใส่เลย
เทลไม่ตายว่ะ
เติมแตกเติมแตกเติมแตก
เอ้าตายได้ไง
บัฟมึงว่าวับแดง
บัฟแดงเหรอ <laughs> เฮ้ยอย่าทำคิกซี่กูเชี่ย อย่าทำคิกซี่เออ <coughs> ตึงพอไหมครับ เก้าสองแล้วครับนอนๆ
It's the motherfucking D O double G.
<laughs> ฝั่งตรงข้ามมีมีมีโจ๊กให้ผมไหมครับพอดีแบบผมตอนนี้ผมมีขิงเยอะเกินนะครับ อยากกินกระโจ๊กจังเลยครับตอนนี้ <laughs> ถอยมาฮะตู
พอไปเลย
โบ๊ะหน้าประบาดไปดีเอาแก๊กเอาแก๊กเอาแก๊ก
หลัง ร้านมัน
โอ้ว่าจะไป ว่าจะไปไอ้นี่ซะหน่อย ไปดันบน ตีป้อมครับเพื่อนๆจบเลยป่ะจบเลยป่ะ
จบแล้ว
ให้จบเลยไหมครับ ถามก่อนถามฝั่งตรงข้ามก่อน <laughs> อ่ะอ่ะเราเราตีไว้สักครึ่งหลอดแล้วออก อ่ะพอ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 
จบแล้ว วิซาต้าบินห้าเลย
หืม
โดนเกี่ยวโดนเกี่ยว เนี่ยตีได้สวยอยู่เนี่ย
ระวังจะลึกเกินนะ <coughs> กดทรัพยากรมันเหมือนเดิมก่อน บลูเบอร์อะไรอย่างงี้ บลูเบอร์รี่ จริงๆเราไม่ควรบวกเยอะเกินนะตรงเนี้ย แต่ว่าถ้าเตะตีป้อมกลางได้ก็ดี ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ ถอยมา object ดีกว่า
ลองโดนดึงนะลองโดนดึง
ออกตัดเลือดแป๊บ ออกมาฆ่าลิโป้ ปิ้ว เฮ้ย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 เพื่อน กูขอแบบฟาร์ม loop หนึ่งได้ปะ <laughs> คือกูบวกอย่างเดียวเลย ไม่ได้ฟาร์มเลย กูฟาร์มรัดก็ได้ เฮ้ย ข้างบนวะ ไปดูหน่อยดินี่ จะตายแล้ว ตายวะ หรือรอดวะ ตาต้าบิน
เล่นสูงเกินอ่ะ
เกมนี้เรานำเยอะ เวลาเราตายเราเสียตังค์เยอะนะเว้ย อย่าตาย อย่าตาย อย่าโดน ถ้าตายตายให้ตายแบบใน teamfight อ่ะ อย่าไปตายเดี่ยวนะมัน
เรียบร้อยตายไปแล้วเนี่ย
ตายเดี่ยวอ่ะ เดี๋ยวสักพักก็พลิกนะฮาเตะ
เยอะนะ
โบะป้อมกลางได้นะเพื่อน เจ็ดวิมีอันติ เอ้า คลิปหมดแล้วเหรอ
เป็น
<laughs> รอชุดใหม่ได้ ไม่ได้ฟรีหรอกนะน้องๆ ไม่ได้ฟรีหรอกนะน้องๆ ลาก่อนน้องแก๊ก บ๊ายบายครับ ฝันดีครับน้องแก๊ก
สวัสดีครับน้อง
ขอบคุณห้าสิบดาวคุณนนทกรด้วยครับ ไม่ตึง ไม่ตึง <laughs> กูชอบคำพูดมันว่ะ เออ ไม่ตึง ไม่ตึง มาดูแบบสดๆ คอมเมนต์แบบสดๆ ได้ที่ช่อง PJY Gamer ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ